พร้อมท้าทายความเร็วสุดขีดกับ SONIC บน MSI Claw A8 หรือไม่ MSI และ SEGA จับมือกันเปิดตัวโปรโมชั่นพิเศษที่จะทำให้เกมเมอร์ทุกคนเกรียนไฟ ซื้อ MSI Claw A8 รุ่นใหม่ล่าสุดรับสิทธิ์ดาวน์โหลดเกม Sonic Racing CrossWorlds Version PC ฟรี แต่นี่คือจุดที่น่าทึ่ง คุณจะได้ซิ่งทะยานไปทั่วทุกพื้นที่ดินทะเลอากาศและอวกาศกับ SONIC ตัวละครครบครันที่ทุกคนรู้จักในโลกเกมแข่งรถที่ไม่เคยมีมาก่อน และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนมักจะพลาด MSI Claw A8 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องเล่นเกมพกพา แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณสัมผัสประสบการณ์การแข่งรถที่แท้จริงด้วยพลังประมวลผลเหนือชั้นคุณจะได้สร้างยานพาหนะสุดล้ำปลดล็อกแกดเจ็ตพิเศษและปลดปล่อยพลังไอเทมเพื่อคว้าชัยชนะ น่าสนใจใช่ไหม SEGA ยังออกแบบรถแข่งรุ่นพิเศษ MSI Exclusive ที่มีดีไซน์และสีสันที่สะท้อนเอกลักษณ์ของ MSI ทำให้ประสบการณ์การเล่นเกมนี้แตกต่างและน่าจดจำมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้คุณยังสามารถเลือกเล่นด้วยตัวละคร SONIC มากกว่า 23 ตัวมากที่สุดในบรรดาเกมแข่งรถ SONIC เลย คุณคิดว่า Sonic Racing CrossWorlds บน MSI Claw A8 จะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การเล่นเกมแข่งรถของคุณอย่างไร ชวนมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ โปรโมชั่นนี้มีระยะเวลาจำกัดรีบไปซื้อ MSI Claw A8 ระหว่างวันที่ 26 กันยายน ถึง 31 ตุลาคม 2568 เพื่อรับสิทธิ์ดาวน์โหลดเกม Sonic Racing CrossWorlds Version PC ฟรี ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Sonic Racing CrossWorlds https://www.sega.com/sonic-the-hedgehog/sonic-racing-crossworlds MSI https://www.msi.com/ MSI YouTube https://www.youtube.com/user/msigamingglobal MSI Facebook https://www.facebook.com/msigaming MSI Instagram https://www.instagram.com/msigaming MSI Twitter https://twitter.com/msitweets สัญลักษณ์ลิขสิทธิ์ SEGA สงวนลิขสิทธิ์ทั้งหมด SEGA จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในสหรัฐอเมริกา เครื่องหมาย SEGA โลโก้ SEGA Sonic Racing และ Sonic Racing CrossWorlds เป็นเครื่องหมายการค้าหรือเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนของ SEGA Corporation เครื่องหมายการค้าโลโก้และลิขสิทธิ์อื่น ๆ ที่ปรากฏในเอกสารนี้เป็นทรัพย์สินของเจ้าของที่เกี่ยวข้องแต่ละรายสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายเกมบันเดิลโดยซอฟต์แวร์ Symbiosis Pte Ltd.